วันนี้นะครับผมพามาดูรถระดับผู้บริหารนะฮะราคาร่วงหนักคุณผู้ชม เหมือนผ่อนซีวิกไม่มีผิดกับคันนี้เลย Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Sunroof คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวสุดอีกหนึ่งรุ่นเลยนะนะครับดูโฉมด้านหน้าคุณผู้ชมนี่เป็นไงไฟ Full แอล อี ดี หมดแล้วเรียบร้อยนะครับราคาร่วงจัดนะฮะถ้าอยากรู้ว่าร่วงแค่ไหนนะครับตามผมไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยโฉมนี้ยอดนิยมแน่นอนใครชอบใครสนใจตามผมไปดูให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับวันนี้นะฮะใครอยากได้รถสไตล์ผู้บริหารเรียบหรูดูแพงอย่าง Toyota Camry นะครับมาที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนพอโต้นะฮะรถสวยรถดีนะครับผมคัดเกรดแน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทุกกรณีนะฮะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนคุณผู้ชมคันนี้ Camry Hybrid สองจุดห้า Sunroof ปี สองพันสิบเก้า นะฮะต้องบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันไม่พอนะครับผมช่วงล่างโคตรนิ่มนะฮะโฉมนี่ก็สวยด้วยนะคันนี้นะครับผมเป็นโฉมที่เรียกได้ว่า ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉม All New เลยนะฮะคันนี้สวยจริงนะคุณผู้ชมภายในเนี่ยเรียบหรูดูแพงมากถ้าผมให้เทียบนะโฉมนี้ภายในกับโฉมนี้โฉมล่าสุดนะผมเลือกโฉมนี้ดีกว่านะครับโฉมล่าสุดเนี่ยยังดูแบบว่า อะไหล่มันไม่ค่อยจะสมฐานะเท่าไหร่นะแต่โฉมนี้นะฮะภายในเรียบหรูสุดๆคุณผู้ชม Camry สองจุดห้า Hybrid นะฮะปี สิบเก้า นะครับคันนี้รถหน่วยงานปลดระวางผู้บริหารใช้นะฮะ ราคาเต็มเนี่ยจากป้ายแดงเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับแต่วันนี้พอเป็นมือสองเนี่ยเหลือเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมแล้วฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนสบายๆเริ่มต้นกันด้วยที่ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะผ่อนเจ็ดปีแปดสี่งวดนะนะครับตกอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับประมาณนี้นะคร่าวๆนะฮะถ้าเครดิตดีก็อาจจะถูกอีกนะครับหรือถ้าใครมีดาวนะฮะมีเงินดาวอยากจะใช้เงินดาวด้วยก็ได้ค่างวดก็จะถูกกว่านี้อีกนะครับผมก็พี่ๆท่านไหนอยากจะทดลอง test drive นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูว่าสวยแค่ไหนนะครับเริ่มด้วยที่ตัวกระจังด้านหน้าเลยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโฉมที่กระจังหน้าสวยมากเลยนะมีโครมงโครเมียมมาครบนะครับป้ายทะเบียน เจ็ดสามแปดห้า กรุงเทพมหานครนะฮะ ไฟนะครับเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light นะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงินตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับตัวนี้นะฮะเป็นตัวรองท็อปไฮบริดนะครับผมสัญลักษณ์ก็จะมีสีน้ำเงินประมาณนี้เลยนะเซ็นเซอร์กะระยะนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะฮะมีตัวไฟนะครับ ตัดหมอกมาให้ ผู้ชมดูนะครับฝาโปร่งสันเหลี่ยมสวยงามแบบนี้ถ้าคุณอยากได้นะครับช่วงล่างระดับมหาเทพนะฮะช่วงล่างดีไม่แพ้ Mercedes-Benz เลยนะฮะต้อง Camry เลยคุณผู้ชมอะไหล่หาง่ายไม่ต้องรองานไม่ต้องรอนานนะครับผม เครื่องแรงด้วยคันนี้นะฮะแรงไม่พอประหยัดอีกนะครับดู โครงสร้างนะครับตัวรถตัวบอดี้นะครับสวยงามนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูแบบโครงสร้างแบบเจาะลึกละเอียดเลยแบบที่ช่างเขาดูกันเลยว่าดูกันยังไงนะครับเนี่ยดูรอยต่อตรงนี้ก่อนเลยอย่างแรกนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเดิมไหมเนี่ยโลโก้ไฮบริดมีหายหรือเปล่าย่างนะครับแม็กเดิมมิชลินนะครับ Pilot Primagency นะครับตัวนี้ก็ยางขนาด สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเองคุณผู้ชมนะครับตัวปียางนะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะมิชลินนะก็ยังใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมแล้วก็ดิสเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับตัวนี้ดอกร่องยางก็ยังหนาอยู่นะนะครับดูนี่ โช้คอัพช่วงล่างเดิมๆครับนี่โช้คเดิมเลยคุณผู้ชมนี่ ดูนะครับโช้คใหม่มากนะฮะเป็นโช้คเดิมจากโรงงานนะครับกระจกนะฮะติดฟิล์มให้แล้วรอบคันมือปงมือเปิดเป็นโครเมียมหมดกระจกมองข้างในเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้านบนเขาก็จะมีซันรูฟหลังโครงหลังคาไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมาเลยนะฮะด้านข้างตัวรถคุณผู้ชมดู โอ้โหอย่างสวยนะฮะแคมรี่ เป็นรถ D-segment ที่เรียกได้ว่าใหญ่มากนะฮะแล้วก็ สมรรถนะดีมากนะครับมี blind spot monitor มาให้นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองคุณผู้ชมนะฮะขอบกระจกเนี่ยจะตกแต่งเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับให้ดูโครงสร้างก่อนอย่างนี้นะฮะน็อตเสา A นะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันคุณผู้ชมซอกน็อตเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูนะซื้อรถเสียตังไปราคาเกือบล้านนะดูให้ละเอียดเนี่ย scuff plate ตรงนี้ไม่มีรอยแคะรอยแกะรอยเกามาเลยนะครับซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับใหม่มากคันนี้นะครับซอกน็อตเสา B นะครับน็อตเบอร์สิบเอ็ดไม่ถอดไม่ขันนะแล้วก็แผ่นเพจเลเบลสติ๊กเกอร์นะครับไม่มีรอยละอองสีทับเลยนะครับผลิต ปีสิบเก้านะครับผมคันนี้สติ๊กเกอร์มอกน็อตกรประตูนะครับไม่ถอดไม่ขันแบบนี้นะฮะ เราพามาดูโครงสร้างนะครับ สปอตเม็ดอาร์ค นี่คุณผู้ชมนะครับสปอตเม็ดอาร์คชัดเจน นะประมาณนี้นะครับเราแกะดูนะ ทุกมุมทุกอย่างนะครับต้องละเอียดแบบนี้เท่านั้นแล้วภายในสีดำเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยปรับแปดทิศทางมี memory seat ให้นะครับฝั่งหนึ่งนะฝั่งคนขับนะฮะ แล้วก็ดูด้านหลังคุณผู้ชมนะครับ อันนี้นะฮะแอร์หลังช่องชาร์จมีให้ครบนะครับผมเบาะด้านหลังเนี่ยปรับ เอนได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีที่วางแขนพักศอกมาให้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดู ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวท็อปเนี่ยจะมี touchpad ตรงนี้ควบคุมได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่มีนะครับเป็นตัวรองท็อปนะ นี่สวยๆนะครับตัวรองท็อปเนี่ยออปชั่นก็ไม่ได้แพ้ตัวท็อปเลยข้างบนหลังคาซันลงซันรูฟปิดได้นะคุณผู้ชมนี่ ไฟอ่านหนังสือด้านหลังนะครับผมติดครบแน่นอนนะฮะคันนี้โครงสร้างสวยๆนะคุณผู้ชมดู นี่ นะครับ ขับใช้งานนะฮะไปคุยงานธุรกิจนะผมบอกได้เลยว่า Camry ไม่มีเขินแน่นอนนะครับ รถระดับผู้บริหารนะฮะซอกน็อตคีบ robot เนี่ยคุณผู้ชมต้องดูให้ละเอียดนะต้องมีรอยคีบ robot รอยหนีบโครงสร้างตัวนี้นะนะครับเป็นของเดิมโรงงานคุณผู้ชมรอยคีบตัวนี้ scuff plate ตรงพื้นนะครับซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยแล้ว Camry ตรงนี้นะครับจะมีม่านหลังมาเป็นม่านมือนะฮะ คันนี้ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาให้แล้วคุณผู้ชมฟิล์มไม่ต้องไปติดเพิ่มนะฮะแผงประตูด้านในก็จะบุหนังบุนุ่มลำโพงค่อนข้างดีนะครับเครื่องเสียง ตัวนี้จะไม่ใช่ เจ บี แอล นะจะเป็นลำโพงเออดอกซับธรรมดานะครับแต่ถามว่าเครื่องเสียงดีไหมก็ดีเหมือนกันนะฮะไม่แพ้ เจ บี แอล เลยนะครับดิสเบรกด้านหลังนะครับผมสี่ล้อนะฮะล้อแม็กไม่มีรอยขีดข่วนมาเลยโช้คองโช้คอัพสวยๆแบบนี้ แม็กยางนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะฮะด้านท้ายนะครับผมรอยต่อพวกนี้แน่สนิทอยู่แล้วนะไฟท้ายเป็นลาย guiding แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชมดู ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากนะนะครับสำหรับไฟท้ายด้านหลัง โลโก้ Camry นะครับ โลโก้ H Hybrid นะฮะ มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดนะครับแจ้งเตือน สี่จุดสี่ มุมคุณผู้ชมนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไล่ฝ้านะครับผมไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านใน นะฮะ ฝาท้ายเดิมนะครับ แล้วคันนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ด้านหลังเนี่ยเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะมากเลยสำหรับไฮบริดตัวนี้ นะครับ Camry คันนี้นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมดู นี่นะครับตัวยางอะไหล่นะฮะดูไม่เคยถอดไม่เคยใช้เลยดู นะครับเส้นสีอยู่ครบ นะฮะซีลนะครับผมหรือ รอยปาดจากโรงงานเนี่ยมีมาให้นะเป็นสีไข่ไก่นะคุณผู้ชมเนี่ยซีลสีไข่ไก่นะครับสีเดิมจากโรงงานต้องเป็นสีไข่ไก่เท่านั้นนะฮะแบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะ ก็คือระบบไฮบริดเนี่ยเขารับประกันให้สิบปีอยู่แล้วอันนี้ปีสองพันสิบเก้าก็เหลือประมาณสี่ปีคุณผู้ชมนะครับใช้กันไปยาวๆนี่ดูซอกน็อตนะครับ ส่วนมากนะฮะจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วระบบไฮบริดนะครับผมก็แบตก็ไม่ได้เปลี่ยนแพงเหมือนพวกรถไฟฟ้านะไฮบริดเนี่ยแบตจะถูกกว่านะคุณผู้ชม นี่ให้ดูซอกน็อตตัวยึดนะครับผมต้องไม่มีรอยถอดรอยขันแบบนี้ แบตไฮบริดถูกกว่าคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไฮบริดผมมองว่ายังดีกว่าตอบโจทย์กว่าเพราะมี เบนซินเข้ามาช่วยนะครับมันจะเป็นผสมไฟฟ้าแล้วนะฮะให้มันแบบว่า อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับประหยัดมากขึ้นสำหรับตัวที่คนที่ขับ สองจุดห้า อยู่นะจะรู้ว่าเบนซินของ Camry เนี่ยกินน้ำมันอยู่พอสมควรนะครับถ้ามีระบบไฮบริดมาก็ช่วยได้เยอะเลยสำหรับพี่ๆที่อยากจะได้เป็น สองจุดห้า น้ำมันล้วนเนี่ยนะครับผมแนะนำก็เป็นไฮบริดดีกว่าคุณผู้ชมนี่ ไฮบริดดีกว่าสวยออปชั่นเยอะกว่าด้วยนะครับแค่ สองจุดห้า เบนซินมันจะได้ล้อที่พิเศษกว่าแค่นั้นเองนะครับออปชั่นก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะฮะ ให้ดูนะครับผมซอกน็อตเสา A คุณผู้ชมดู เนี่ยครับไม่มีรอยขันรอยไขมาเลยสครับเพจตรงพื้นนะฮะปั๊มเดิมแคมรี่มาหมดนะครับผมซอกน็อตเสาบีฝั่งคนขับนะ ไม่มีขันไม่มีถอดเป็นรถที่สวยมากนะคันนี้นะครับใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสามนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะครับ นี่แผงประตูด้านในนะครับดีไซน์เรียบหรูนะมือเปิดสีเงินกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดทุกบานสี่บานนะครับ central lock ปรับพับกระจกหูช้างเป็น joystick memory seat นะครับมีให้ครบตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับผู้ชมดูเบาะหนังตึงๆเลยเดี๋ยวฆ่าเชื้อโรคอบโอโซนให้รอบหนึ่งเบาะเป็นปรับพับไฟฟ้าแปดทิศทาง นะฮะนี่รางเลื่อนตัวเบาะตัวอะไรยังไม่มีสนิมเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับผมนี่ดู ใหม่ไหมคุณผู้ชม mark สีเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะฮะ รถสวยนะครับใช้งานได้นะฮะการลื่นการถลายมีให้นะครับเปิดฝาโปร่งเปิดฝาถังน้ำมันนะครับได้หมดเลย นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเข้าไปภายในให้ดูนะครับ ขึ้นลงไม่ได้ยากนะสำหรับแคมรี่ไม่ได้รถที่เตี้ยมากจนเกินไปเหมือนพวกซีวิกเหมือนพวกอะไรรถสปอร์ตทั่วไปนะครับ ก็ขึ้นลงไม่ได้ลำบากมากนะฮะ นี่ภายในก็จะเรียบหรูแบบนี้เลยกุญแจนะครับได้เป็น Smart Entry Keyless นะฮะแบบนี้ มีกุญแจสำรองให้นะครับถ้าเป็นตัวไฮบริดจะมีสีเงินตรงนี้ นะฮะเขาจะเตือนหมดเลยเปิดประตูไว้นะครับเปิดฝาโปร่งไว้เขาจะเตือนบอกหมดนะฮะคุณผู้ชม เหยียบเบรกนะก็กดปุ่ม Push Start ที่อยู่ทางด้านขวามือได้เลย อันนี้คือผมสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม นะครับสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะอ่ะขออนุญาตนะฮะ อ่ะมาดูภายในกันนะครับ อ่าอันนี้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับจอเล่น เอ็ม พี สาม ได้เห็นไหม นี่นะครับเพลงอัศนีวสันต์นะฮะมาแถมแผ่นเพลงอัศนีวสันต์ไปด้วยนะ นี่ดูแถมแผ่นคอนเสิร์ตไปให้ด้วย นะครับเครื่องเสียงดีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็แม่นยำนะฮะเรื่อง rack พวงมาลัยไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับ Camry นะ นะฮะตัวนี้มี Cruise Control ให้นะครับผมมี Paddle Shift ให้นะครับเปลี่ยนเกียร์เองบวกลบนะฮะ ลายไม้นะครับผมที่พวงมาลัยเป็นสีขาว ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ก็เฉลี่ยการใช้ต่อปีวิ่งปีละประมาณ เกือบ สองหมื่น โลไม่ถึงนะนะครับก็ถือว่าใช้น้อยใช้เป็นปกติ นะฮะเป็นรถหน่วยงานนะปลดระวางคุณผู้ชมนะครับแบตเบิร์ดอะไรต่างๆผมเช็คให้เรียบร้อยนะครับผมไอ้ที่มันสัญลักษณ์แจ้งเตือนเนี่ยอาจจะเป็นความดันลมยางนะครับของตัวล้ออะไหล่ นะฮะที่มันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ตัวหน้าปัดนะครับหน้าจอตรงกลางจะเป็นหน้าจอสีนะครับ ที เอฟ ที นะ เนี่ยดูแบตเตอรี่ได้นะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ ดูการทำงาน อาร์ ซี ที เอ Blind Spot Monitor ม่านหลังปิดเปิดปรับได้เลยคุณผู้ชมนะครับ ตั้งค่าในตัวรถนะฮะ กินน้ำมันกี่โลลิตรนะครับ บอกหมดเลยนะฮะ นี่สวยแบบนี้เลยใช้งานได้ง่ายคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะ ตัวนี้นะครับมีเรื่องของ Cruise Control เข้ามาช่วยนะครับ เวลาเดินทางไกลนะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติครับ ก็ช่วยเราได้เยอะนะฮะ ตัวจอนะครับเป็นจอสีนะฮะ จอแบบฝังนะ อันนี้คือจอเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะครับ นี่คือผมเปิด เอ็ม พี สาม อยู่นะฮะ ก็เชื่อมต่อนะครับผม Smart Device Link ได้ เอ็ม พี สาม Bluetooth ได้นะครับ นี่ดูเครื่องเล่นนะฮะ เต็มจอนะครับ นี่เป็นไง สวยๆ เดิมๆ คมๆ แบบนี้ แล้วก็เวลาถอยนะครับผมก็จะขึ้นกล้องถอยมาแบบนี้ กระจกด้านข้างเนี่ยก็จะลดลงนะครับ ถ้าใครเปิดม่านหลังม่านหลังก็จะดึงลงอัตโนอัตโนมัตินะครับ เซ็นเซอร์หรือเส้นนะครับ บอกระยะก็หมุนตามพวงมาลัยด้วยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมนะครับ หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะฮะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ เส้นบอกระยะนะ ไม่มีหรือมีก็ได้ ปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับ จะไปเป็นมุมกล้องเลนส์วายเลนส์อะไรก็ได้หมดเลยนะฮะนะครับ ก็แอร์เป็น Dual Zone Dual Channel นะครับ เทคโนโลยีฟอกอากาศแบบ Nano E นะฮะ ปรับแยกปรับได้เลยซ้ายขวา แล้วก็คันนี้ยังกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อีกด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆที่แพ้ฝุ่นนะครับ อากาศในรถ Camry ก็จะดีมากเลยนะฮะ ตัวนี้มี Wireless Charge มาให้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนั่นเอง สามารถเลื่อนเป็นถาดรองเก็บโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้นี่เป็น Wireless Charger นะฮะ ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ชาร์จได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ Outlet Charge ยู เอส บี Charge เอ ยู เอ็กซ์ Charge นะครับ ผมมีฝาปิดมาให้แบบนี้ เกียร์หัวเกียร์นุ่มๆแบบนี้นะครับ ไม่มีถลอกถุงเกียร์ใหม่ๆนะฮะ มีเกียร์ S เกียร์ต่ำไว้สำหรับเปลี่ยนเกียร์เอง Paddle Shift ได้หมดเลยนะฮะ มีที่วางแก้วให้นะครับผม แล้วก็คอนโซลดีไซน์ลายไม้ Eco Mode Normal Mode และโหมดสปอร์ตมีให้เลือก แล้วก็ อี วี Mode คุณผู้ชมมีถึง สี่ โหมดนะ โหมดประหยัดนะครับ Eco โหมดสปอร์ต โหมด Normal นะครับ ใครที่ต้องการความเร็วมากๆ แรง torque เยอะๆนะครับ ไปโหมดสปอร์ตเลย ผมบอกได้เลยว่า หลังติดเบาะแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้ามีปุ่มโฮให้เรียบร้อย ที่วางแขนพักศอกจะเป็นหนังแบบนี้มีเก๊ะด้านในนะครับ เบาะตรงนี้ก็จะปรับได้คุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ปรับมุมได้เลยอิสระนะฮะ จะปรับนอนปรับยืนปรับอะไรก็ได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับ ตัวเล่มนะฮะไม่ชำรุดสูญหายนะครับ คู่มือการใช้งานอยู่ครบ หนังสือโตโยต้าเล่มดำนะครับ อยู่ครบเลยนะนี่เทคนิคการใช้รถมีให้รู้รู้กันแน่นอนนะครับ ใครกลัวใช้รถไม่เป็นเนี่ยมีคู่มือให้ลำโพงนะครับแปดตำแหน่งรอบทิศทางคุณผู้ชม แล้วมาดูด้านบน แอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบนะครับผม ตัวที่บังแดดนะฮะก็จะมีไฟนะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ไฟส่องหนังสือนะครับที่เป็น แอล อี ดี กระจกตัดแสงแบบออโต้คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวซันรูฟนะครับที่สามารถเปิดได้แบบนี้นะครับ นี่คือระบบซันรูฟนะฮะตัวนี้นะครับถ้าเราปิดล่ะนะครับนี่กดทีเดียวปุ่มเดียว นะครับด้านบนนี่มีซันรูฟมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องปิดมือนะฮะถ้าใครอยากไม่ใช้ซันรูฟ นะครับหรือถ้าอยากเอาแสงเข้าก็เปิดได้เลยนะฮะ ไฟเฟยติดครบหมดนะครับกระจกตัดแสงแบบออโต้คุณผู้ชมนี่ดู นะครับตัวตัดแสงออโต้นะ นะฮะไฟติดครบนะฮะด้านนี้ ไม่มีชำรุดเสียหายแน่นอนแล้วพวงมาลัยเนี่ยเป็นปรับพับไฟฟ้าด้วยคุณผู้ชมที่ดู ครับจะขึ้นจะลงจะซ้ายจะขวาได้หมดเลย นะครับเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงเครื่องเสียงดีนะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนิดนึง
ไอ้ปุ๋ยมาเราเผาเฮาหอ
นี่ นี่เป็นไง
เจ็บใจบางอ่อนเอาแต่นอน
เห็นไหม เครื่องเสียงดีมาก
แอบมองทุกวันอกมันร้อนเจ็บใจเธอ
เห็นไหม นี่เป็นไงคุณผู้ชมนะครับเครื่องเสียงค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ Camry คันนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกันนะครับตัวแบตไฮบริดนะฮะเขา warranty ให้จากศูนย์สิบปีเลยนะครับถ้าตัวแบตมีปัญหานะครับแบตเสื่อมเข้าศูนย์เช็คได้เลยคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าศูนย์มีเห็นแน่นอนคันนี้นะฮะ ตัวฝาโปร่งนะครับจะเป็นระบบโช้คอัพนะครับผมก็ฝาโปร่งจะได้ไม่หนักนะฮะช่วยผ่อนแรงในการเปิดฝาโปร่งได้ด้วยนะครับเครื่องยนต์นะครับสันดาปผสมไฟฟ้านะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นแบตไฮบริดนะฮะด้านข้างนะครับช่วยในการออกตัวนะครับได้ดีขึ้น ความเร็วเนี่ยแรงม้าเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าเลยนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะสำหรับ Camry สองจุดห้า ไฮบริดนะฮะยางรองแท่นเครื่องนิ่งๆแล้วเสียงเครื่องนิ่งมากอันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทำงานอยู่นะเขายังไม่ได้ใช้เครื่องยนต์คุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มนะฮะ ของเหลวแรงต่างผมดูแลให้อยู่แล้วนะครับเติมให้เต็มอยู่แล้วนะครับของ Toyota แน่นอนนะฮะแบตเตอรี่ warranty ยังเหลือนะครับไม่เคยแกะเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับคานปีกนกซ้ายขวานะครับตรงสวยเบ้าโช้คกระดูกงูนะครับคุณผู้ชมดูได้เลยนะฮะเบ้าโช้คสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวฝาโปร่งนะครับนี่ไม่เคยขันเคยถอดเลยนะฝาโปร่งเดิมแท้นะครับแผ่นกันความร้อนซีลรูระบายอากาศสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับนี่ดูเห็นไหมสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลย นะฮะ ฝาโปร่งเดิมแน่นอนนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการต้องบอกเลยเลยว่าขับดีขับนิ่มนะครับผมประหยัดนะฮะอัตราการเร่งดีมากนะครับสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับ เครื่องเงียบมากนะฮะคือขับเข้ามาบ้านเนี่ยตอนคืนเนี่ยนะครับไม่รบกวนชาวบ้านแน่นอนคุณผู้ชมคันนี้สำหรับ Camry สองจุดศูนย์ เอ้ย สองจุดห้า ขออภัยไฮบริดนะครับพรีเมียมนะอันนี้ ต้องบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมเป็นราคาตั้งขายนะแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลเป็นซันรูฟให้ด้วยนะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะมาลอง test drive ทดลองขับ ติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถไหลยี่ห้ออะไรเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ